นะโม อันว่านมัสการ เมแห่งข้า มือข้าพเจ้าสิบนิ้ว ยกขึ้นหว่างคิ้ว บูชาคุณพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้า จะทำการสิ่งใด ขอให้ประสิทธิทุกอัน พระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง ปิตาคุณัง มาตาคุณัง โพชะคุณัง ราชะคุณัง คุณครู คุณพระอุปัชฌาย์
คุณพระอุปัชฌาย์
คุณพระกรรมวาจา
คุณพระกรรมวาจา
คุณพระอนุสาวนาจารย์
คุณพระอนุสาวนาจารย์
คุณพระกรรมฐาน
คุณพระกรรมฐาน
คุณพระรัตนตรัย
คุณพระรัตนตรัย
แก้วสามประการ
แก้วสามประการ
คุณครูอาจารย์
คุณครูอาจารย์
ที่ท่านได้สั่งสอน สารพัดอักษร ราชเลขยันต์ พระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง สารพัดเคราะห์ สารพัดโศก สารพัดโรค สารพัดภัย สารพัดอุปัทวะอันตราย วินาศสันติ สิทธิเตโช ชัยโยนิจจัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สัพพสุขขัง ประสิทธิเม ประสิทธิเต ตรึกธรรม